สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคน สบายดีอีกเทื่อ โอ้ย เสียงน้ำโตนพี่น้อง อยู่นี่ อยู่ตรงพื้นสะพานนี่มีน้ำโตนเนาะ โอ้ สุดยอดธรรมชาติ นี่พี่น้อง สิให้เบิ่งภูเขา อุ้ย เขียวสดงดงามพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นบ่อนที่สามเด้อ ที่ท่องเที่ยวมื้อนี้ เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้ว สิได้กลับห้องกลับเฮือนอีกแล้ว อันนี้เป็นสถานที่อ่างหลวงนะพี่น้อง เจอกันที่อ่างหลวงเด้อจ้า ทางไปห้องน้ำ บ่นั่งเลยบ่ มีแต่ภูแต่ผาพี่น้อง ภูทางพู้นก็ยังเป็นหมอกควันอยู่ สิได้กลับเลยพี่น้องเอ้ย มาก็งามอยู่เนาะ วิวธรรมชาติ แต่อากาศมื้อนี้ฮ้อนหลายพี่น้อง เที่ยวบ่อยากม่วนปานใด ฮ้อน กะแต่ลงแต่ละบ่อนกะลงบ่ดนเนาะพี่น้อง ลงบ่เฮิงปานใด เบิ่งเบิ่งเบิ่งรอบแล้วกะเมือ เบิ่งรอบๆแล้วกะเมือ เมือหยัง เมือบ่อนใหม่พี่น้อง ไปบ่อนใหม่ เบิ่งเบิ่งแล้วก็ไป เบิ่งเบิ่งแล้วก็ไปพี่น้องเอ้ย ข้ามสะพานมาอีกแล้วเนาะพี่น้อง สิได้เดินทางกลับแล้วบัดนี้ เมื่อยแล้ว ช่วงนี้ก็แดดฮ้อนฮ้อน พี่น้อง ตอนนี้เดินทางมาฮอดเมืองหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง ตอนนี้อยู่บริเวณวัดศรีเมืองเนาะ นี่ใช่จ้ะ รูปปั้นแม่ศรีเมืองเด้
ต้องถามแบบนี้ ถามสุดอย่าง
บ่เข้าห้องน้ำบ่น้อหั่นนะ สิเข้านะ สะพานเวียงจันทน์หนองคาย ตอนนี้เดินทางมาถึงหนองคายพี่น้อง โอ้ มื้อนี้เดินทางเบิดมื้อเบิดเว็น ออกแต่วังเวียงเที่ยง มาฮอดอันด่านพรมแดนอันหนองคายเวียงจันทน์ เวียงจันทน์หนองคาย บ่าย 2 เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดหนองคายแล้ว 3-4 โมงแลงแล้ว หากินข้าวก่อนเด้อ หาเลาะตะล่มตลาดหากินข้าวก่อนค่ะ ขนมอีหยังอันนี้ โอ้ ขนมเกียบงา แพ็คเท่าไหร่ 20 บาท พี่น้องจ้า ข้ามมาหนองคาย ว่าสินอนอยู่หนองคายก็เลยบ่นอนเนาะ เพราะว่ามันสิเสียเวลา มันยังไกลเด้ จากมุกดาหารหาหนองคาย ก็เลยพากันนั่งรถลงมาอีกเนาะ 2 ชั่วโมงนี่ มามืดอยู่บึงกาฬพี่น้อง ก็เลยนอนอยู่บึงกาฬ ขึ้นห้องมาเป็นที่เรียบร้อย
ช่างมันเถอะ ปล่อยไปตามกรรมตามเวร
กำลังเข้า
ได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นแหละ
อยากไปชมวิวอยู่ถนนหนทางก่อน
วันนี้เจอลุงกบไหม
พี่น้องจ๋า ถนนที่รถแล่นเวินๆ น่ะก็สิเป็นถนนเมืองนครพนมเนาะพี่น้อง แต่ว่าแล่นไปทางนั้นสิไปหนองคายเนาะ ไปอันน่ะ หนองคายโพนวิสัยหยังจั่งซั้นแหละเนาะพี่น้อง เห็นป้ายผ่านมา แต่ว่าทางมาทางนี้ มาทางนี้ สิลงไปนครพนม นครพนมมุกดาหารเด้อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็คือสิถึงบ้านเนาะพี่น้อง สิเดินทางตั้งแต่เช้า ประมาณ 6 โมงเช้าหรือว่า 7 โมงพุ้นละเนาะ แต่ว่าค่ำคืนนี้นี่ สิขอพักเอาเหื่อเอาแฮงก่อนเด้อพี่น้อง ออกทัวร์ออกล่านี่ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเนาะ ที่วังเวียง แล้วก็นั่งรถเที่ยวชมสามสี่ບ່ອນ แล้วก็เห็น แล้วก็พากันเดินทางมาเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันก็เที่ยวยามนี้บ่ม่วนปานใด มันฮ้อน ถ้าอยากเที่ยวอยู่วังเวียงนี่ต้องมาอากาศหนาวๆ เพราะว่าบริเวณเที่ยวมันสิเกี่ยวแต่กับภูกับผาเนาะพี่น้อง ไปเที่ยวลางเทื่อก็ได้ปีนภู ได้เข้าถ้ำจั่งซี้นะ ก็เลยมันฮ้อน ก็เลยพากันเมื่อย แล้วก็พากันกลับมา
แม่จะไลน์ไปบอกว่า
นี่ป้าเมาค่ะ อาบน้ำ
โอเค โอเค จ้า สวัสดี เพิ่มชุดนอนอีกชุดหนึ่ง 250
อ๋อ ปกตินะห้องนี้ 450 แต่ว่ามีเตียงเดียวเนาะพี่น้อง ก็เลย
เตียงเพิ่มอีกอัน
ก็เลยเอาเพิ่มอีก
นอน
250
50 ห้องนี้กว้างดี เมื่อคืนนี้ยังแคบๆ เนาะ
โอ้ย เมื่อย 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 หาอาบน้ำแล้วก็นอนเอนกายพักผ่อน โอ้ย ก่อนสิอันนั้นก็ขอกินก่อนพี่น้องเอ้ย ขอกินก่อนบัดนี้ เมื่อกี้นี่ข้าวเซเว่นอีเลฟเว่น มื้อนี้นะ มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเด้ มื้อนี้นะ กินข้าวเปียกตอนเช้า แล้วมากิน ข้ามมาหนองคายก็มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่หนองคาย นี่ก็ฮอดบ้านพักแล้วก็ซื้อขนมกินฮองท้องแล้วก็นอนนะพี่น้อง มื้ออื่นก็กินนั่นกินนี่แล้วก็เดินทางต่อ โอ้ย ผจญภัยกับการเดินทางพี่น้องจ๋า
แดกป้าเมานี่แล้วตังค์ ไม่ต้องแดกคนอื่น มีเงินกี่
มีเท่าไหร่
มีนี่
10 บาท
ได้เป็นเงินไทยเท่าไหร่
10 บาท
10 บาทไม่เอาหรอก เอาไปเถอะ
ซื้อหยังมาแหน่มากินฮองท้องนี่นะ แกะก่อนเด้อ กินโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
กินขนม โออิชิ โออิชิอาโต ยังเอโต้บ่ อ่านบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย อ่านไป ภาษาอังกฤษนะได้แต่โออิชิ
E A R
จะ
อาโต้
อาโต้บ่ถืกบ่
ได้ขนาดนี้ก็โอ้ สุดยอดแล้ว
โอ้ย เมื่อย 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 มา มาพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สบายดี สบายดี โอ้ย